ความกลัวคืออะไร ในบรรยากาศที่เงียบสงบของชนบท ลุงบุญนั่งอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับหลานสาวตัวน้อยที่มีดวงตาเป็นประกายด้วยความอยากรู้อยากเห็น ใบบัวเดินเข้ามาหาลุงบุญด้วยความสงสัยในใจ
ลุงคะ ความกลัวคืออะไรคะ
ความกลัวน่ะหรือใบบัว มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราระวังตัว เมื่อเราเจอสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หรืออาจจะทำร้ายเราได้ มันช่วยให้เราปลอดภัยนะ
แล้วทำไมเราต้องกลัวล่ะคะ
เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่จะรักษาชีวิตของตัวเองไว้ การกลัวทำให้เราหลีกเลี่ยงอันตรายและเรียนรู้ที่จะอยู่รอด
แล้วเราจะมีวิธีขจัดความกลัวไปได้อย่างไรคะ
การเรียนรู้และเข้าใจสิ่งที่เรากลัวจะช่วยลดความกลัวได้ และการมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน ที่สำคัญคือต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถผ่านพ้นมันไปได้
ใบบัวยิ้มอย่างมีความสุข เพราะเธอได้เรียนรู้บางอย่างที่สำคัญจากลุงบุญ และเธอรู้สึกมั่นใจมากขึ้นที่จะเผชิญกับความกลัวในใจ